วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการลงชื่อเข้าใช้บัญชี องค์กร บัญชีเมลองค์กร หรือว่าบัญชีที่เป็น Gmail นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ลำดับแรกเรียนก็ไปเปิด Google Chrome ก่อนเลยนะครับ Google Chrome จะถามว่าใครที่กำลังใช้งาน Chrome อยู่นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นักเรียนก็อาจจะเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ หรือนักเรียนอาจจะคลิกผู้มาเยือนได้นะครับ ขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่านักเรียนไปใช้เครื่องที่เป็นสาธารณะ นะครับ ที่ไม่ใช่เครื่องของตัวเอง อย่างเช่นเครื่องที่โรงเรียน หรือว่าที่ไปใช้อินเทอร์เน็ต ใน ร้านคาเฟ่ต่างๆนี้นะครับ นักเรียน ไม่ควรที่จะไปเพิ่มเอาไว้นะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้มันจะเก็บประวัติ การใช้งานอินเทอร์เน็ตของนักเรียนเอาไว้นะครับ แต่ถ้า นักเรียนก็ควรที่จะมาใช้ที่โหมดผู้มาเยือนนะครับ คลิกไปนะครับ จากนั้นก็ เข้าเว็บไซต์ของ Google ได้เลยนะครับ www.google.com นะครับ ที่มุมด้านขวามือนะครับ สีน้ำเงินตรงนี้จะเขียนว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบ นะครับ นักเรียนก็คลิก จากนั้นป้อนอีเมลนะครับ ป้อนอีเมลของนักเรียน ประมาณนี้นะครับ กดถัดไปครับ แล้วก็ป้อนรหัสผ่าน นะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปอีกครั้งหนึ่งครับ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเข้าสู่ บริการต่างๆ ของเมลที่นักเรียนได้รับจากโรงเรียนนะครับ ซึ่งถ้านักเรียนยังไม่ได้เปลี่ยนรูปนะครับ ก็จะเป็นรูปของตัวชื่อภาษาอังกฤษนะครับ จะขึ้นบริเวณจุดนี้ ถ้านักเรียนคลิกดูนะครับ จะมี เมลที่นักเรียนลงชื่อเข้าใช้นะครับ ในกรณีที่นักเรียนใช้งานแอปต่างๆใน Google App ไปแล้วนะครับ นักเรียนจะออกจากระบบก็กลับมาที่หน้าเดิมนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ บัญชีตัวนี้นะครับ ตรงที่เป็นรูปนะครับ แล้วก็กด ออกจากระบบ รอสักครู่หนึ่งก็จะออกจากระบบ ระบบก็จะแสดงชื่อว่า กลับมาที่หน้าเดิมก็แสดงว่าได้ออกจากระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ